สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ ตอนนี้นะครับโอ๊ตก็ได้มาที่วัดบ้านเด่นนะครับ วัดบ้านเด่นสะหลีศรีเมืองแกนนะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอแม่แตงนะครับ เป็นวัดที่สวยงามนะครับ วิจิตรการตานะครับ แม้กระทั่งนะครับ ละครเย็นนะครับ หลังข่าว เรื่องเพลิงพระนางนะครับ ก็ยังเคยมาถ่ายทอดนะครับ มาถ่ายทำที่นี่ด้วยนะครับ เป็นวัดที่สวยงามออกแนวแฟนตาซีนะครับด้วยนะครับ ซึ่งเป็นบริเวณวัดก็จะเป็นบริเวณที่กว้างขวางยิ่งใหญ่นะครับ แล้วก็มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นเรื่อยๆนะครับ วัดก็กว้างใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นธรรมชาติอยู่บนเนินภูเขานะครับ ลูกใหญ่เลยทีเดียว บริเวณวัดก็จะกว้างกว้างขวางนะครับ แล้วก็มีพญานาคที่สวยงามนะครับ อยู่หลายมุมเลยทีเดียวนะครับ มีนกตัวนี้ด้วยนะคะ เป็นตามคติความเชื่อของลานนาด้วยนะครับ แล้วก็วิจิตรการตานะครับ มีในส่วนของช้างที่เป็นในรูปทรงคล้ายๆกับพญานาคนะครับ แล้วก็มีพญานาคสีเขียวและสีชมพูสององค์นี้นะครับ ล้อมรอบวิหารด้วยนะครับ โอจะพาไปชมด้านในนะครับ นี่ก็เป็นในส่วนของตัวเคลือบนี้นะคะ เป็นเซรามิกที่มีสีสันนะครับ สวยงาม ก็จะเป็นการ แม่ก็ได้ทำบุญด้วยนะครับ แล้วก็ตรงไม้นี้นะครับ เป็นเรียกว่าล้านนาเรียกว่าตุงกระด้างนะครับ เป็นเสาไม้สักที่แข็งแรงแล้วก็ลำใหญ่มากนะครับ วัดบ้านเด่นนะครับ โอ๊ตก็มาค่อนข้างบ่อยนะครับ ตอนที่ยังไม่มีสถานการณ์โควิดนะครับ โอ๊ตได้เคยพาเพื่อนมานะครับ แล้วก็โชว์ความสวยงามของธรรมชาติด้านล่างนี้นะครับ มองเห็นสุดลูกหูลูกตาเป็นภูเขาแล้วก็จะเห็นหมู่บ้านคนนะครับ แทบจะไม่เห็นในส่วนของไฟฟ้าเลยนะครับ เสาไฟฟ้าจะมองไม่เห็น มันก็เลยทำให้ดูเป็นธรรมชาตินะครับ เหมือนเรากับว่าอยู่บนสวงสวรรค์แล้วก็ <laughs> มองผ่านลงไปด้านล่างนะครับ มวลมนุษยชาติอย่างนั้นเลยทีเดียวนะครับ เหมือนเราอยู่บนเครื่องบินที่สูงๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ทอดผ่านลงมาด้านล่างนะครับ เป็นวิวที่สวยงามนะครับ ตอนนี้ลมก็โชยมานะครับ มีความรู้สึกอิ่มเอมใจนะครับ บริเวณวัดก็จะเป็นลานกว้างนะครับ วัดนี้นะครับ ตอนที่โอ๊ตอยู่ที่โรงเรียนแม่ริมวิทยาคมตอนอยู่ชั้นมัธยมปลายนะครับ เคยมานะครับ เป็นงานประจำปีณยุคนั้นนะครับ เป็นงานทอดกฐินที่มีต้นกฐินใหญ่ที่สุดนะครับ ณ ตอนนั้นนะครับ ต้นละเป็นหลักแสนเลยนะครับ มีแบงค์ลำต้นอ่ะจะเป็นสูงเท่ายิ่งใหญ่กว่าต้นตาลอีกนะครับ สูงกว่าต้นตาล ก็ในยุคนั้นโอก็เห็นเป็นครั้งแรกนะครับ ในชีวิตเนาะ ก็รู้สึกตกตะลึงมากเลยนะครับ ก็มีมากกว่า 10 ต้นนะครับ ประมาณ 20 ต้นเลยนะครับ FC น่าจะเคยเห็นนะครับ ที่เป็นแบบที่ลำต้นอาจจะเป็นแบงค์20 แต่ส่วนตัวของแบบต้นนี้นะครับ สมมุติว่าสูงกว่าต้นนี้นะครับ ซึ่งมีประมาณ 20 กว่าต้น แล้วก็แต่ละต้นก็เป็นหลักแสน ลำต้นจะใช้ใบปักเป็นสูงมาก เป็นแบงค์20 ส่วนตัวใบก็อาจจะเป็นสีแบงค์พันแบงค์500อย่างนี้นะครับ ประมาณนี้เลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวโอ๊ตกับแม่นะครับ จะเดินชมบริเวณรอบๆวัดและก็โบสถ์และวิหารต่างๆนะครับ ที่นี่จะมีพระนอนด้วยนะครับ พระนอนอยู่ที่วิหารนั้นนะครับ ซึ่งโอ๊ตเคยมาตอนนั้นนะครับ ช่างปั้นนะครับ จะเป็นชาวพม่าสี่คนนะครับ ที่ใช้เวลาในการปั้นนะครับ ยาวนานมากนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ แม่ก็นะครับ ในการใช้มือถือสมาร์ทโฟนนะครับ ถ่ายรูปใหญ่เชียว จะเป็นอันนี้นะครับ กุฏิวิหาร กุฏิของพระเจ้าอาวาสนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็อันนี้คือวิหารใหม่ที่เมื่อก่อนจะมีเป็นกำแพงกั้นอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ก็เอากำแพงออกนะครับ กำแพงออกแล้วก็สร้างวิหารใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกสองหลังนะครับ แล้วก็ทุกๆวันที่ 16 ของเดือนเมษายนนะคะ เป็นวันสงกรานต์วันปากปีนะครับ ที่นี่ก็จะมีการสรงน้ำพระ แล้วก็จัดกิจกรรมทางพุทธศาสนานะครับ ที่ยิ่งใหญ่อลังการ แล้วก็มีประชาชนมาเยอะแยะมากมายนะครับ มาสรงน้ำพระเนาะ นี่นะครับ ก็เป็นองค์พญานาคที่มีความวิจิตรการตานะครับ ใหญ่หลวงมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็พระประธานนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นออกแนวประติมากรรมแบบล้านนานะครับ ดอกเอื้องเหนือ วันนี้นะครับก็จะเป็นวันที่เห็นพระจันทร์ตอนกลางวันด้วยนะครับ เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับ ที่มหัศจรรย์นะครับ แต่ก็สามารถอธิบายทางหลักของการของวิทยาศาสตร์ได้นะครับ มีนักท่องเที่ยวเยอะเลยทีเดียววันนี้นะครับ แม่ วิหารนี้นะครับ ก็เป็นวิหารใหม่นะครับ ตอนนั้นโอ๊ตก็มารอบล่าสุดยังเพิ่งกำลังวางเสาเอกนะครับ ก็เพิ่งกำลังเริ่มก่อสร้าง แต่ตอนนี้ก็บูรณะคือสร้างขึ้นเพิ่มเสร็จไวเหมือนกันนะครับ โอ๊ตเพิ่งมาที่ต้นปีที่แล้วนะครับ แล้วก็เสร็จไปแล้ว แล้วด้านหลังจะเป็นกุฏินะครับ กุฏิเสาน้อย 100 ล้านนะครับ ด้านนั้นนะครับ แล้วก็เดินชมไปด้วยกันเลยนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมียกเอานักกษัตริย์นะคะ เป็นวัดประจำปีเกิดของคนเกิดใน 12 นักกษัตริย์นะคะ มารวมกันที่นี่ที่เดียวเลยนะครับ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ โอ๊ตจบแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวรอรับชมคลิปต่อไปเลยนะครับ เดี๋ยวโอ๊ตก็จะพาชมในอีกมิติอีกมุมหนึ่งนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ